ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ในวันนี้ผมมีเหรียญกษาปณ์ หมุนเวียนนะครับ มาพูดคุยให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับ เคยรู้จักเหรียญสิบสตางค์หรือเปล่า นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ได้ยินก็คงจะงงว่าเฮ้ยเหรียญหมุนเวียนเนี่ย มันมีแค่ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ไม่ใช่เหรอนะครับ ไอ้สิบสตางค์เนี่ยมาจากไหนนะครับ หลายคนไม่รู้แต่สิบสตางค์มีนะครับ เป็นสิบสตางค์หมุนเวียน ในวันนี้ผมจึงจะมาพูดคุยนะครับจำนวนเหรียญสิบสตางค์หมุนเวียนที่ผลิตมาในแต่ละพศ อ่างงละสินะครับ โอเคมาฟังกันดีกว่านะครับ จะได้หายงงและจะได้เรียนรู้กันไป นะครับ และเดี๋ยวผมจะบอกว่าเหรียญสิบสตางค์นั้นเนี่ยนะครับ เราจะพบจะเจอได้ที่ไหนนะครับ เหรียญสตางค์นะครับ เอ่อเหรียญสิบสตางค์นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ถ้าเรา มีแล้วก็ลองดูเนี่ยด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ พินพระพักตร์ ไปทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระองค์คุยชิดวงขอบเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า พลิกกลับไปนะครับที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปพระเจดีย์วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะครับ ด้านซ้ายจะมีข้อความว่าสิบสตางค์นะครับ เป็นเลขไทยนะครับ แล้วก็สตางค์ แล้วก็เลขอาราบิก สิบนะครับ เลขสิบอาราบิก ชิด วงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ เบื้องบนไปทางด้านซ้ายนะครับ จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านขวานะครับ จะมีพอจุดสอจุด และตามด้วยปีพศที่จัดทำเหรียญนั้นขึ้น นะครับ เหรียญนี้นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมของเหรียญนะครับ เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร เหรียญนี้มีน้ำหนักประมาณแค่ ศูนย์จุดแปด กรัมเองนะครับ วันที่ประกาศออกใช้นะครับ ลงวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญเป็นชนิดอลูมิเนียมนะครับ เป็นลักษณะเหรียญกลมนะครับ ขอบเรียบ นะครับ โอเค เหรียญสิบสตางค์นะครับ เราจะพบได้นะครับ เมื่อ เมื่อเราไปจ่ายใน กรมสรรพากรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับ ซึ่งจะต้องมีการเรียกว่าจ่ายเงินเรียกเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะทอนเป็นเหรียญสตางค์ นะ และทอนตั้งแต่ หนึ่งสตางค์ สิบสตางค์ก็มีนะครับ เพราะนั้นเราจะพบเจอเหรียญได้เฉพาะกลุ่มเฉพาะที่เท่านั้นนะครับ เหรียญนี้จึงไม่ได้แพร่หลายนะครับ ให้เราได้ใช้ จ่ายกันนะครับ เนื่องจากว่าหลักสตางค์เนี่ย ถือว่าในปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยนิยมนะครับเราจะ ใช้หลักสตางค์ก็ต่อเมื่อเราขึ้นรถเมล์นะครับขึ้นรถเมล์ขึ้นเรือ นะครับบางที่หรือบาง สถานีขนส่งนะครับที่รับ เหรียญสตางค์เหล่านั้นนะครับซึ่งเออเซเว่นอีกนะครับ ตามเซเว่นประมาณนี้นะครับจะมีเหรียญสตางค์ให้ทอนนั้นสามารถที่จะไป นี่ได้นะครับเพราะนั้นเราจึงไม่เห็นนะครับเหรียญหนึ่งสตางค์สิบสตางค์ดังที่ผมพูดอยู่นะครับโอเคเราไปดูจำนวนเหรียญสตางค์นะครับที่ผลิตมาแต่ละพศกันครับ เหรียญสตางค์นะครับในปีพศแรกคือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับมีการผลิตเหรียญสตางค์จำนวน ห้าพัน เหรียญ นะครับแค่ ห้าพัน เหรียญเอง และปีพศสองพันห้าร้อยอ่าถัดมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผลิตออกมา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผลิตเหรียญออกมา แปดหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามผลิตเหรียญออกมา หนึ่งแสนห้าสิบ เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ผลิตเหรียญออกมา สองหมื่นห้าพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าผลิตเหรียญออกมา หกหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกผลิตเหรียญออกมา หนึ่งแสน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดผลิตเหรียญออกมา ห้าแสน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดผลิตเหรียญออกมา ห้าแสน เหรียญ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าไม่ได้มีการผลิตเหรียญนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ผลิตเหรียญออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดผลิตเหรียญออกมาอ่าไม่มีการผลิตเหรียญนะครับในปีพศนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองผลิตเหรียญออกมา สองหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามผลิตเหรียญออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ผลิตเหรียญออกมา ห้าหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าไม่ได้มีการผลิตเหรียญออกมานะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกผลิตเหรียญออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการผลิตเหรียญออกมา สองหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการผลิตเหรียญออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าผลิตเหรียญออกมา สามพัน เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบผลิตเหรียญออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดผลิตเหรียญออกมา หนึ่งหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับนี่คือข้อมูล นะครับจากเว็บไซต์เหรียญกษาปณ์ นะครับ นะก็อย่างที่บอกว่าเหรียญนี้นะครับไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ถูกนำมาใช้หมุนเวียนนะครับถึงแม้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนก็ตามนะครับแต่ไม่ได้ถูกมาใช้ใน เรียกว่าในกิจการทั่วๆไปหรือใน การเป็นเงินใช้จับจ่ายใช้สอยนะครับแต่มี เรียกว่ามีมูลค่าในการจับจ่ายใช้สอยนะครับที่เหมือนกับเหรียญประเภทอื่นๆหรือเหรียญจำนวนอื่นๆนะครับ ไม่แตกต่างกันนะแต่ในเรื่องของ อย่างที่ว่าจับจ่ายใช้สอยนะครับใน สถานที่เฉพาะนะครับเราจึงไม่พบเจอนะครับหมายถึงว่า เราเราท่านๆเนี่ยจึงไม่ได้พบเจอเหรียญนี้นะครับกัน แพร่หลายนะ นะครับแต่ ถามว่าน่าสะสมไหมก็ ถ้านักสะสมนะครับควรมีไว้นะเหรียญเหรียญสิบสตางค์เนี่ยนะครับเพราะว่ามันมาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหรียญหนึ่งนะครับในคอลเลกชันเหรียญทั้งหมดเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญที่ใช้จับจ่ายใช้สอยทั่วทั่วไปนะครับ ซึ่ง โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในที่เฉพาะย่อมหายากประมาณนี้นะครับการได้ไว้ในครอบครองก็ถือว่า เป็นของสะสมชิ้นหนึ่งนะครับที่มีมูลค่ามีราคาในตัวของมูลค่านั้นเองนะครับนี่คือเรื่องราว เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับคือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนทั้งหลายทั้งแหล่ นะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลเหรียญกษาปณ์สิบสตางค์เนี่ยผมไม่ได้ทราบในเรื่องคือเพิ่งมารู้เหมือนกันนะว่า เรามีเหรียญกษาปณ์สิบสตางค์ด้วยหนึ่งสตางค์ด้วยนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้ทราบข้อมูลเรื่องราคานะบางคนถามเนี่ยอาจจะรู้สึกหงุดหงิดว่าเฮ้ย พูดคุย แต่ไม่ ไม่ได้ตรงประเด็นในเรื่องราคาเนื่องจากผมเนี่ยพูดคุยในเรื่องเหรียญนะครับว่าเหรียญมีความเป็นมาอย่างไรแต่ราคาเนี่ยไม่อยากจะเจาะลึกเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีความรู้ก็จะประเมินประมาณประมาณราคาให้นะครับ ในส่วนของถ้ารู้นะเพราะว่า เพราะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยเนื่องจาก เหรียญเนี่ยนะครับเรื่องของราคามันเป็นเรื่องของ อ่าความชื่นชอบความชื่นชอบใน เรื่องนั้นๆเพราะนั้น บางครั้งเนี่ยเรา ชื่นชอบในของสะสมบางอย่างเราก็อยากที่จะ เรียกว่า หาซื้อนะครับมาเก็บสะสมเอาไว้เพราะนั้นประเมินค่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็จะมีตลาดกลางๆที่เขารับกันนะซึ่งเราก็อาจจะประเมินจากตลาดนั้นนะครับที่เรารับกันว่าเหรียญนี้มูลค่าเท่าไหร่กันนะครับ โอเค ก็ก่อนจากกันนะครับ ใครชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการรีวิวเหรียญหรือเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามากด subscribe นะครับที่ Channel เอ็น จี Kid Review นะครับ Channel นี้ Channel เดียวเท่านั้น เพราะตอนนี้มีคนก๊อปคลิปของผมเนี่ยไปที่ Channel อื่นแล้วนะ ซึ่ง Channel นั้นของปลอมแน่นอนอาจจะโดนหลอกได้ เพราะนั้นระวังให้ดีนะครับ